สบายดีทุกคนคลิปนี้ค่อยอยู่ในเมืองเรียกษานะทุกคนก็คือเป็นสถานที่ที่หน้ามานะทุกคนสำหรับผู้ใดที่มาฟินแลนด์สถานที่แห่งนี้เซิรเลยนะทุกคนมีชื่อว่าป้าเตลินเกียกโกเอวาลินเซนนะทุกคนเอวานี่ก็คือเป็น เป็นคนที่สร้างสร้างโบสถ์และก็พิพิธภัณฑ์แห่งนี้ขึ้นมานะทุกคนจนมาถึงสมัยนี้พวกเราได้สมได้เห็นกันนะทุกคนเป็นพิพิธภัณฑ์และก็เป็นโบสถ์เป็นงานสีมือนะทุกคนเป็นงานสีมือเป็นหัตถกรรมที่เหตุจากไม้นะทุกคนที่เหตุจากไมแลนะจุดนี้ที่ค่อยอยู่ก็คือจะเป็นเอ่อ เป็นบน่อนตอนฮับเคกเอินว่าห้านอาหารก็ได้นะทุกคนก็นจะมีอ่ะมีซากาเฟมีเค้กอย่างให้เฮาได้อ่ะสร้างมาดื่มมากินกันนะทุกคนนี่เลยลเบิ้องหูตอนที่เพิ่นกำลังสร้างนะทุกคนตอนนี้เพิ่นสร้างสร้างโบสถ์อันนี้เอวานได้นี่นะ โอ้ยค่อยบุเข้าใจว่าเอวานี่เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายว่ามูเจ้าเพราะว่าผมเรายาวผมวเรายาวไหมทุกคนแต่ถ้าค่อยเห็นค่อยกะจะว่าเป็นผู้หญิงเนาะทุกคนเพราะว่าผมยาวแต่ที่งงอย่างหนึ่งก็คือว่าสําหรับฝรังนะ่งเนาะทุกคนบางคนผู้ชายผมยาวนะทุกคนผู้ชายผมยาวเขาเห็นไหมเขาว่าผู้หญิงแต่เขาจะบ่นให้เป็นผู้หญิงนะเขาจะเป็นผู้ชาย เพราะว่าเขาจะจงผมยาวประมาณนี้หละถ้าบ้านเฮามันเบิ่ง่ายเนาะผู้ชายก็จะตัดผมสั้นผู้หญิงก็จะไว้ผมยาวประมาณนี้จะไวาอยู่ฝรั่งอยู่ต่างประเทศก็แล้วแต่ถ้ามักแล่าเดกก็มักเบบนั่นเลยถ้าผู้ชายมักผมยาวก็คือไว้ผมยาวไปเลยถ้าผู้หญิงมักผมสั้นก็คือตัดผมสั้นนะตอนนี้พวกเขาก็เดินทางมาฮอดโบสถ์เป็นที่เฮียบคอยแล้ว ก็จะมีไก่เนาะทุกคนไก่มาเว่าประวัติความเป็นมาแล้วก็แม่นไผเป็นคนสร้างขนาดน,นี้นะทุกคนคนที่สร้างโบถ์แห่งนี้ก็คือจะเป็นเอว,วานาทุกคนเอาวากับปาโวเอาวานี้น่าจะเป็นเมียปาโวนี้น่าจะเป็นผัวก็ค,วคิดว่า อันนส่วนตัวค่อยนะทุกคนอารากาโบตแห่งนี้สร้างแล้วในปี1 9 9 1นะทุกคนในแต่ละมือนะทุกคนในแต่ละมือจะมีนักท่องเที่ยวหรือว่าจะมีคนเดินทางมาสถานที่แห่งนี้นะทุกคนหลายกว่า1,000คน จากนักท่องเที่ยวทัวโลกเนาะทุกคนนี่เลนยี่เลยจะมีไก่โม่เพื่อนเห็นไก่บอกเขาจะบอกว่าเมืองนี้เป็นเมืองทีแบบคล้ายๆกับเป็นเมืองเป็นกุ้มอิทกุ้มซนเผาหนึ่งในฟินแลนด์ว่าสันไปถ้าบ้านเฮาจะมีเราถึงเราสูงเราลุ่มอันนี้เต่งสุดคล้ายๆกับเรา เราถึงหรือว่าเราสูงประมาณนี้แหละบเม็นคนฟินแลนด์ทั่วไปสไปประมาณนี้นะก็คือภู้ายก็จะแต่งตัวผ้าแบบแล้วก็จะมีแบบเพมันคล้ายๆกับเพเสื้อมากกะลิงนะมมุจ้าแล้วผู้หญิงก็จะมีสุดกระโปรงยาวๆแล้วก็มีเสื้อ เสื้อแขนนุ่มสีขาวเขาเจ้าจะมักสีขาวกันเนาะทุกคนค่อยุเข้าใจแล้วก็จะมีเอียงมีเอียงคล <c oughs> ้ายๆกับเอียงนะทุกคนสีแดง <c oughs> สีแดงประมาณนี้แหละ <c oughs> ค่อยเห็นในหูน,น,นั่นเอิ <c oughs> ่ตอนนี้ก็กำลัง เข้าไปในโบสถ์แล้วทุกคนฮอดเวลาแหละ,ละเ้าไปในโบสถ์เบิง้งจะไม้มือจะเป็นท่อนท่อนเพียงเอืกเพียงเวอน ấy, วนนี่ความใหญ่ <c oughs> จะบอกว่าประตูนี้ก็คือใส่ไม้แผ่นเดียวเลยนะทุกคนเฮ็ดแล้วก็แกะสลักออกมาสวยงามแบบนี้นะทุกคนประตูนี้นะเป็นไม้แพ่นเดียวเลยได้นี่ น้ำนะทุกคนเขาจะแกะสลักแบบหูแข็งแหหงๆค่อยกระจับสั้นๆมือบ้านหนึ่งนี่ทุกคนจุดที่ค่อยมากที่สุดก็คือพื้นนะทุกคนพื้นของโบสแล้วก็ตั้งนั่งนะทุกคนก็คือจะเป็นไม้ที่เขาเจ้าแกะสลักนะทุกคนที่เจาเจาะมาจังเช่นนีก็คือสมัยก่อนแบบ ค่อยคิดว่านะอุปกรณ์แล้วก็เครื่องไม้เครื่องมือก็อยังพบทันสมัยก็คือสองพ่อเมียเ <c oughs> นาะสองพเมียอวานกับปาโวก็คืมานั่งเจาะนั่ง <c oughs> เอาเอาสว่านเอาซิ่วเอาควันยังมาซับเพราว่าเป็นเป็นตั้งงามๆแบบนี้นะทุกคนแล้วก็พื้นเนาะทุกคน คืนน so ี้ก็คือค่อยมากหลายเลยผมมากจักใจเลยเพราะว่าคิดไว้ในใจแล้วแหละว่าถ้าสร้างบ้านหลังตัค่อยจะเฮ็ดพืนบ้านแบบนี้นะทุกคนเพราะว่ามันแป้กดีเฮ็ดจักไม้แล้วก็บุคือไม้ทั่วไปบุคือบ้านคนอื่นว่าสันไปแล้วก็บ้านคนอื่นน่าจะเฮ็ดจักเออเฮ็ดจักกระเบื้องหรือว่าเฮ็ดจักอย่าง ไม่ปีกไม่เพ่ยต่างๆก็สร้างนะทุกคนแต่ว่าอันนี้เพื่มมักส่วนตัวนะทุกคนถ้าผู้ใดเห็นแล้วก็ยักนําไปเป็นไอเดียสร้างบ้านเฮ็ดบ้านค่อยแนะนําเลยนะทุกคนเรื่องราคาไม่เป็นท่อนเลยนะทุกคนสุดกกสุดปลายโบได้ตัดเลยงามนะทุกคนหา เป็นอย่างที่หาเบื้องยากนะมูเจ้ายิ่งสมัยนี้แล้วยิ่งหาเบิ่งยากเพราะว่าทรัพยากรธรรมชาติเฮาต้นไม้หรือว่าอยังมันเริ่มเบิดไปแล้วนะทุกคนต้นไม้ที่หญ่ๆยแบบนี้ในยุคนี้หาหายากหลายนะทุกคนบบเห็นแล้วสมัยข้อยอย่างน้อยนี่ไม่ทอนแบบนี้เขาจะแก้ไปโหงเรื่อยนี่ มีหลายแต่ว่าสมัยนี้บ่มีแล้ววนะทุกคนเบิ่งไม่เป็นตนตนทนทนใหญ่ใหญ่เดี๋ยวเขาจะมาเว้าเรื่องไม้ก็นะทุกคนไม้นี่ก็คือเพิ่นได้มาจากอา่สหภาพโซเวียตในสมัยนะั้นนะทุกคนน่าจะเหตุการณ์ค้าขายกันอย่างประมาณนี้แหละก็คือเพิ่นได้มาจากสหภาพโซเวียตนะทุกคนเฉพาะไม้ที่เอามาสร้างเป็นโบสถ์แล้วก็มาเกะสลัก ประมาณนี้นะทุกคนอันนี้ก็คือจะเป็นแท่งไี้ยิว่าแท่งที่เวลาขาเจ้าจแต่งงานกันหรือว่าอย่างนีนะจะมีหลวงพ่อหรือว่าอย่างมายืนเว้าประมาณนี้เลยนะทุกคนค่อยกระบ,บุกเคยเข้ามาบูดแต่ว่าเบิง้งจากหนังหมานะทุกคนตอนนี้ก็คือพวกเขาจะออกไปยังบ้านของเอวานกับ ปาโวแล้วนะทุกคนเออไงทุกคนไม่สุดยอดเลยหาเบืองยากในสมัยนี้ได้เอวานกับปาโลนี่ก็มีความอดทนแกะสลักไม้แบบได้ตั้งได้เก้าอี้นั่งเนะทุกคนเนาะสุดยอดเลยโอเคทุกคนบ๊ายบาย เจอกันคลิปต่อไปบ้านของเอวานบ๊ายบาย